เกมเนี้ยนี่แหละพี่ ผมดูทรงละ
Gì đâu anh em ơi, má cái bản đồ cái kiểu sự kiện không biết chơi.
เอย ไอเอยเอ
เก็บคอนอยู่เว้ย
ม
ได้ดี
เก็บคอนอยู่เว้ย เฮ้ยอย่าห้าวพวกเอง
คนละเครื่อง
ไอไอเอ็มเอ็ม
มันฟังพี่ออกไหมล่ะพี่
เก็บคอนอยู่เว้ย มันฟังไม่ออก พี่ก็ฟังมันไม่ออกเหมือนกัน เอ้า เฮ้ย แล้วออกก้าเองพาพี่มาลงอะไรบนหลังคาวะ
อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่นำโดดพี่เหรอ
สวยพี่
ไปด้วย
เงียบกริบเลย
ไปเจอละ
อ่ะมีแค่สี่ละน่าจะตายแล้วไม่ก็
มันมีรถกำลังขับขึ้นมา
โอเคค่ะ
ใช่พี่
เฮ้ย มันจอดบ้านนี้ว่ะ
Watch out!
ไอ้ผีเวรนี่ทำอะไรได้บ้างวะนอกจากยืนแอคท่าอยู่เนี่ย
ทำได้พี่
ทำให้เราคิดว่าเป็นคนแล้วก็ยิงพี่
ทำให้เราตกใจอะพี่ วิ่งเข้ามาอุ้ยเหี้ยอะไรเงี้ย
เออ คนยิ่งกลัวๆอยู่
แล้วเราก็รีบไปไป
เออ แล้วเออแล้วก็ reflex ไปสุดท้ายแม่งอยู่หลังผีอีกทีหนึ่ง
สรุป reflex ผี
เวนเต็มโดนผีเต็มเต็มเออ
โดน
ไอ้เหี้ยพี่เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โดนผีเลยพี่
แต่ไม่ใช่มันผี โดนผี
เออผีเจ็บ
โดนผี ผีเจ็บ ผีเหม็นด้วย
ใช่พี่เมนต้องล้างมั่งอะไรวะ
ถ้าเกิดเอามอไซค์ขึ้นมาข้างบนนะได้ป่าวะบนบอลลูนอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
วู้ฮู้
เคยลองแล้วเหรอพี่
เอ้าคว่ำ
อุ้ยรถคว่ำทุกคนช่วยด้วย
เอ้าเอ้า
อ้าว
รถหงายไม่ใช่รถความรถหงาย
อืมอะไรเนี่ยพี่
แล้วพี่ไก่อะระวังหน้าหงายนะพี่
ไอ้
หยอกหน้
อุ้ยมองไม่โห
จะลอกแล้วไง
า
ดซะด้วย
จะลอกแล้วไงอ่ะ
หยอกหน้า จริง
โอ้โหชื่ออะไรวะเนี่ยโหเอเคมินิไวรัสไวรัสพ่อง
เอ้ย ฮะ
อุ้ย
อ๋อเขาตั้งชื่อไงเขาตั้งชื่อแบบไม่ไม่ดีไง
หยาบคาย
หยาบคายว่ะพี่ ผมไม่เคยพูด
หยาบคาย
พ่องมา
คำหยาบเลย
พี่ไก่
พ่อง
อ่ะผม
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
พ่องหมายถึงหมดเร็ว หมดเร็วหมด
คืออายุห้าสิบกว่า
อะไรโอ้โห
แทนที่จะเป็นตัวอย่างให้รุ่นน้อง
เออ
ไม่มี
แหมแล้วก็พูดไปต่างกันปีเดียวเองนะเอ็ม
ยอม
เฮ้ย มีมีอีกตัวหนึ่งกูไม่รอแล้วล่ะ
อะไรอีกล่ะ
กูหิวของ กูหิวบอทเอาโดดดิ เฮ้ย ติดอะไรวะออก้า เอ็งรอพี่ก่อน พี่ขอฆ่าโจทย์ก่อน
โอ้โหพี่
โอ้
ปาดซ้ายปาดหัวอ้าวซิกแซกเอียงยิง
ไปพี่
มันตายน้อง มันตาย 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 ไอออก้าอยากตายไง
เห็นไหมพี่
ขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไปไปด้วยมึงเอากูไปด้วย
เอ้ยเอ้ย
ขึ้นดิ ขึ้น โอ้โห แล้วไป
เอ้ยเดี๋ยวโอ้ย
ไปเลย
เดี๋ยวจะล่วงจะล่วงเดี๋ยวจะล่วงเอาเอาจะล่วงเดี๋ยวจะล่วงเอา
เออ
อ่ะสามแม็กได้ล่วงไหมเนี่ย
เออ
เอาดิพี่
เอาเอา
เออขู่
ผม
ขู่
ผมกดรายงานปรสิตอะคลาสสิกอะพี่มาเล่นคลาสสิกอะ
ขู่ขู่ ขู่ขู่ ขู่
เออแล้วมันไปไม่เร็วเหมือนรถ
กระโดดขึ้นมาแล้วด้วยพี่ไก่อะกระโดดขึ้นมาแล้วแต่หลุด
เออ
ทะลุลงไปข้างล่าง
เออ มันหลุดไปได้ไงไม่รู้
โลกโลก
โอ้สภาพผมจะไป
เอ็ม
พิมพ์เกาะอยู่เนี่ยพี่
ได้ไหมวะเนี่ย
Location.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ได้ได้พี่
เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
เจะเอ็มแม่งเลย
อ่า
หลบดิไอ้โว้
ข้างหน้าพี่พิมพ์เนี่ย
Location.
เอ้า เฮ้ยได้เว้ย
สวยพี่
สวย
เออ
ปัญหาอยู่ที่การขับของกูแล้วล่ะ ไป
พี่เอ็มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปาไฟขึ้นมาได้ปะอยากอยากลองอะ
เฮ้ยน้องน้อง
ใจนะพี่
เออนั่นเหรอ
อย่า อย่าดิ
เอาเลยเอาเลยพี่มาเลยมาเลยพี่
อะไรวะเนี่ยเอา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 
ลองนี้อุ้ยเท้าขี้ร่วง
เอาพี่อู๋ผม
พี่
เอ้าแล้วใครไปอยู่ข้างล่าง
โอ้ไอโอไออูเสียแผนเลยอูแม่งช้าชิบหายเดี๋ยวพี่ลงไปรับข้างล่างน้อง
ผมผมงง
เอาดิ
เมื่อกี้ผม
เอาเลยพี่ขับเลยอุ้ย
ขับดิ เอาเอาแล้วพี่ไก่ขับ
แล้วทำไมพี่ไก่
เหียแล้ว
แล้วทำไมพี่ไก่อะ
เฮ้ยพี่ไก่รับเพื่อนก่อนด
ถ้าพี่ไก่
ทำไมพี่ไก่ขับอะ
ี
ถ้าพี่ไก่ลงมาผมปาไฟข้างบนนะพี่รู้ป่ะผมปาถึงเลยนะวะระยะนี้พี่เอา
เอาพี่ไก่หลบดิเอา
เอา
มาแล้วโอเอาละพี่มาแล้ว เดี๋ยวพี่ขับเองฝีมือพี่ก็พอได้อยู่ช่วงนี้
2,000 years later.
โหทั่วแมปเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่มีคนมีคนมีคน
เออ มันต้องงั้น
เห็นปะ ดุกดิกดุกดิกอยู่
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงตรงหินตรงหินตรงหิน
สองตัวครับ
เฮ้ยเหี้ยโดนหัวกู เดี๋ยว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 ไม่ยิงคนอื่นวะ ถ้าเราเข้าบ้านได้มันตาย กูบอกเลย
ทำไมผมยิงไม่ได้ เอ้า ผมงงผมยิงไม่ออกเฉย เฮ้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยร่วง
โอ้โหเหี้ยไม่น่ามาตรงนี้เลยกูเหี้ย
ตรงนี้พี่
Watch out!
ไปบ้านนี้ละ
Marked a location.
ถอยมัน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 ถอย
ออกข้างหลังไป เฮ้ย ถอยกลับไปดึงออก้าคนหนึ่งดิ
โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ผมอยู่บนบอลลูนอะจะชุบยังไงอะดีพี่
เออจะไปยังไงอ่ะ ต้องได้เอ็มแล้วแหละ
อ่า
ไปบ้านนู้นแล้ว
Marked a location.
โหแม่งก็วิ่งสุดเกิน
พี่ไก่มารอ standby ชุบกันพี่เวลามันจะหมดแล้วน่าจะทันพี่ พี่มาอยู่ตรงนี้เลย
Watch out!
คานคานออกได้ไหมเออมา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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พี่พี่มาอยู่ตรงระเบียงนี้ เดี๋ยวรอเวลาหมดผมน่าจะ drop รถพอดีพี่
เออพี่เอ้ยแล้วพี่ยิงมันจะระเบิดป่าวะ
ยิงยิงก็ได้พี่ ไม่ระเบิดไม่ระเบิดนะอ่ะยิงให้หน่อยพี่
ลงไหมเอื้อ
เฮ้ยพี่เออ
โอ้โห เกือบทัน
อ้าวตาย
ผมพี่ไก่ไม่ดูแลน้องเลย
โอ้กาน้องรักพี่โอ้กาไม่เคยหลับแบบนี้
คือเขายิงกันนะแทนที่พี่ไก่จะไปช่วยชุบน้อง โอ้
โอ้กาโอ้กาโอ้กา
คือเขายิงกันแต่พี่ไก่วิ่งเล่นไม่ยอมช่วยน้อง
อ้า อ้า อ้า
ใช่พี่ไก่ไม่ยอมช่วยน้อง
ออกากูตายออกาตาย
โอ้
เออออก้า
เอา
ผม
เองตายแล้วกล้องเองไปไหนวะ
เฮ้ย มีรถมา
จบแล้วพี่ ผมผมอยู่บนฟ้า
ไม่น็อกด้วยเฮียตัวละ เอ้ากูน็อกเองอีกโอ้ แม่งเจ็บทุกตัว มันเจ็บทุกตัว ตัวบนน่าจะเติมเลือด ตัวบนหมอบอยู่ตรงบันไดระวังอย่าเพิ่งขึ้นไป
พี่ไก่ดีกว่า
ยิงใครก็ไม่ตายเฮ้ยเป็นไรไม่รู้
เฮ้ยต้อง
ปา smoke เขียวให้พี่ไก่ดิปา
ออก้าตายแล้วกล่องน้อง
smoke เขียวให้พี่ไก่ดิเองอะ
ปาไฟดีกว่าพี่ให้พี่ไก่
อ้าวดูมันทำ
พี่มันติดหัวพี่ไก่ไง ผมปาไปแล้ว
โอ้โห พี่ไก่อีกแล้ว
มันเด้ง
เมื่อไหร่พี่จะเลิก
มันเด้งชนหัวพี่ไก่
ก่อเรื่องวะพี่
มันเด้งชนหัวพี่ไก่ศพน้องออก้าไปไหนวะ
อยู่ข้างบนอากาศมั้งพี่
ตาย ตายแล้วยังห่วงศพอีกนิสัย
พี่เห็นนะ
ผมเห็นมุมมองพี่ไก่เหมือนตอนอยู่บนบอลลูนนะพี่
เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว สวย เม็ดเดียวจริง
ทำไม
ๆ เป็นไงล่ะเฮ้ย
วะ ทำไมต้องคอยชุบแต่พี่ไก่คนเดียววะ
เขียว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 เออ นี่แหละสวยสุดยอด
เออพี่เนี่ย พี่ดูไว้พี่ พี่ดูไว้
นี่เขาเล่นกันอย่างนี้นี่ เฮ้ยมานอนอยู่นี่มานอนอยู่นี่
พี่ไก่แหละ
สวย
เธอมาดี
โอ้โห
เดี๋ยวดู แล้วเหลือตัวเดียวด้วยฮะ
มันนอนกึ่มแล้วทำซึมได้น้องแฮะ
เออ ไม่ใช่ มันนอนอยู่ตรงนี้แล้วทำไมมันไม่ขึ้นมาชูเพื่อนวะผมก็งง
เออ มันกลัวโดนยิงเปล่าวะ
ไม่รู้มัน เฮ้ยวงสุดท้ายแล้วมึงยังจะเก็บของอีกเหรอไอเวน
พี่พี่เอ็มว่าถ้าเกิดเหลือพี่ไก่คนเดียวพี่เอ็มว่าพี่ไก่จะพาเอาไก่มาให้เราได้ไหม
ออกรอหน้าล็อบบี้
โอ้ย อันนั้น อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วน้อง
เรามากดดันพี่ไก่ไหมพี่เอ็มเราฆ่าตัวตายให้พี่ไก่อยู่คนเดียว
เอาไหมล่ะ
แล้วมาดูดิจะกินไก่ไหม
ดูดิ เอาดีมา มา
พี่ไก่
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วคนมาแล้ว
ผมจะกดดันพี่ไก่มามาดูพี่ไก่กัน
อ่า สวย
มาดูพี่ไก่กัน
แล้วทำจริงด้วยพี่
เรามาดูพี่ไก่กัน
แต่เอ็มบอกกูแค่หลอกมึงเอาจริงเหรอ
เอาแล้วนะครับผมจังหวะนี้
ก็น้องอู๋เปิดมาขนาดนี้แล้ว ผู้ที่มีคอนเทนต์
นะ
แล้วดูมุมมองพี่ไก่อย่างสวยอ่ะ ดูดิผมจับอยู่ตอนเนี้ย
เอ้ยพี่
ไก่ มันจะกินไก่ไม่กินมันมันมันอยู่ที่พี่แล้วนะตอนเนี้ย
แล้วมันอยู่นอกวงว่ะพี่ไก่
ข้างหน้า
เอาไงวะ
เอาเลยพี่
แล้วทำไมมุมมองกูดูอย่างเงี้ย
มุมผม จัดมันบักอะมันซูมใหญ่จัดใช่ไหมพี่
เออ เออ
เหมือนกันเลย
ใช่ผมก็เป็นบันบักอะ
ดูไม่ได้แล้ว จะช่วยดูยังไงวะเนี่ย
แล้วมันยิงจากพุ่มหญ้าหรือว่ายิงจากบ้านวะ
ไม่รู้พี่พี่หาพี่หาดิพี่เหลือคนเดียวแล้วเป็นไก่
เฮ้ย
อ่ายิงรถไปก่อนครับจังหวะนี้
เอาดีเอาดี
เอาเลย
เอาดีแล้วดูมุมดูเฮ้ยพี่นั่นน่ะมันอยู่แถวๆนั้นน่ะมันปาสโมกอะเฮ้ยวิ่งแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้จังหวะนี้ได้เปรียบสุดๆครับเพราะเขาต้องวิ่งเข้าวงครับ
เฮ้ย อ๋อค่ะ
จังหวะนี้เลือดเขาไม่เต็มแน่นอน เดี๋ยวมาดูครับเจอกันกันที่ FT Channel
เป้งเอดับเข้าหัว
ป้างเอายังเหรอ
ช็อตนี้ที่พี่ไก่พากินไก่ได้ผมคารวะพี่เลยพี่คือเดอะแบกจริงอุ้ยแค่พี่กดมันแค่นี้พี่ก็ได้กินไก่แล้วพี่ไก่เอ้ยอุ้ยมันปา smoke ว่ะ
กดอย่างเทพอ่ะ
ดูดีนะเฮ้ย
เอ้ย
อุ้ย
เหี้ยนึกว่าจะกดดันกว่านี้พี่
กินไก่ กินไก่
เออ
โอ้
นึกว่านึง
มัน
ย
To us, we are number one.
โอ
มันเห็นชื่อพี่มันก็กลัวแล้วไง
้ เกินไป
ทำไมมันง่ายจังวะ
ไงล่ะ เมื่อกี้ว่าจะทำอะไรนะเมื่อกี้ว่าจะทำอะไรนะ
มันง่ายเลยป่ะพี่
เมื่อกี้ว่าจะทำอะไรนะ
ทำอะไร
คารวะคารวะพี่ไก่
อะไรวะ
กราบกราบหนึ่งกราบสองกราบสามท่านผู้เจริญครับตอนนี้คือพี่ไก่เขาแบกพวกเรากินไก่นะ
โอ้พี่มัน
เออ
มันมันมันง่ายพี่โอ้